สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh วันนี้นะคะอยู่กับนิวเช่นเคยค่ะ ใครที่เป็นทาสแมวห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเดินทางมาที่คาเฟ่หนึ่ง ซึ่งเขามีแมวเยอะมาก เยอะ
มาก
เหมือนไปกวาดมาจากทั่วโลกนี้แล้วมารวมไว้ที่นี่ ซึ่งเมื่อกี้สายตาเขาดูเหมือนนินทาเราเหมือนกัน เฮ้ยเธอว่ามันมาทำอะไรอ่ะก็มันโอเคหรือเปล่าถ้ามันใช่คนปกติหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ได้คุยกับเขาเพราะวันนี้เรามีหน้าที่ต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่องด้วย ไปดูดีกว่านะคะว่าคาเฟ่ในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างไปเลย อย่าฝืนเดี๋ยวควร อุ้ย โอ้ คุณลูกค้าค่ะ คุณผู้ชมก็แล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ทับทิมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ทับทิมนะคะ เป็นแม่ของแมวทั้งหมดนี้ ซึ่งคลอดด้วยตัวเองทั้งหมดเลย
ค้างพอดีออกมาหมดครบ
<laughs> ก่อนอื่นเลยคาเฟ่ที่นี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อ Indicat Cafe ค่ะ
Indie Cat มาจากอะไรอะคะ
มันมาจากคำว่า Indicate แต่ว่าเราอ่ะเปลี่ยนคำตัว E ก็ตัดทิ้งตัวสุดท้ายตัดทิ้งเป็น
อ๋อ
Indicat
เป็น Indie Cat
การแสดงจุดยืนต่างๆให้เห็นว่าเอ้ยเรามาเปิดคาเฟ่เราอยากให้คนคิดว่าคนที่มาเปิดคาเฟ่เนี่ยมันไม่ได้แบบธุรกิจจ๋าขนาดนั้นมันมีความแบบรักแมวจริงๆอยากเป็นที่ที่คนมา
ค่ะ
meeting เป็นสังคมกันอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เข้าใจว่า Indie Cat อะมาจากอินดี้แบบ Indie Cat เพราะว่าไปดูเพจอะค่ะพี่ทับทิม
ใช่
เป็นการตอบเพจที่บันเทิงมากเช่น
เขินมาก
อยากเห็นหน้าเธอหลังกระต่างทูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ดูมันเหมือนกันกับการตอบเพจ
ใช่ ใช
นะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของที่ร้านเลย
่ ใช่ตอนแรกก็เป็นคนเรียบร้อยค่ะสังคมมันหล่อหลอมให้กลายเป็นแบบนี้
ค่ะ ใช่ไหมจริงๆอยากจะเป็นคนดีแต่มีเรื่องให้ด่าตลอดจะให้พูดจาดีได้ยังไงคุณผู้ชม
ใช่ ใช่
พูดถึงแรงบันดาลใจที่ทำคาเฟ่นี้ค่ะ เกิดมาจากอะไรอะคะ
จริงๆเกิดมาจากน้องแมวตัวหนึ่งชื่อพอลเราตอนนั้นเราทำงานประจำกลับบ้านมาแล้วเขาไม่สบายเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดเราที่เราไม่ได้มีเวลาอยู่ให้เขาตลอดเวลาก็เลยคิดว่าทำยังไงดีให้เรามีเวลาอยู่กับแมวเราแล้วก็หาเงินทำงานไม่ได้ด้วยก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ใช้คำว่าเป็นต้นเหตุดีกว่า
ใช่เป็นต้นเหตุ
ต้นเหตุของการเกิดที่นี่เลย
ใช่ถ้าไม่มีพอก็ไม่มีร้านนี้จริงๆตอนนั้น
ค่ะ เกิดจากความรักเลย
ใช่ นี่ก็เกิดจากความรัก รักจะกินรักขโมย
ใช่ค่ะ รักจะกินรักขโมยตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยค่ะ ลูกค้าเยอะมากขนาดไหนอะคะ
เออช่วง2 ปีแรกเนี่ยยังชิวๆธรรมดา พอเป็นปีที่3ปุ๊บคนจะเริ่มรู้จักแล้วแต่ไลฟ์อะ
ค่ะ
ตั้งแต่ไลฟ์คือคนมาแบบถ้าแน่นก็คือทางร้านไม่มีที่นั่งลูกค้ายืนรอข้างนอกเพื่อรอเข้า
เหรอ
ส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์จะเจอแบบนั้น
อื
ใช่ก่อนช่วงโควิดนะแต่พอโควิดมาก็เงียบๆซาซาชิวๆพักผ่อนไปในตัวใช
ม ค่ะก็ถือว่าได้พักผ่อนกันเพื่อความปลอดภัยเน่อะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของอาหารที่นี่ค่ะถ้าสมมติว่าใครจะมาคือจะบอกว่าเขาแยกสัดส่วนนะคะใช่ค่ะแมวขโมยค่ะเขาแยกสัดส่วนเป็นส่วนที่เป็นแมวอยู่ข้างบนเลยเพ่ราะฉะนั้นคนที่แพ้ขนแมวก็ยังสามารถมานั่งคาเฟ่ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะจะได้ไม่มีปัญหากัน
ใช ใช่ บางคนที่แบบอยากมาทำงานเฉยๆมานั่งกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็สามารถนั่งข้างล่าง
ค่ะ
นั่งเล่นคอมอะไรล่ะลูกพังหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ จะมากินขนมก็ได้บางคนแบบเฮ้ยเบื่อคาเฟ่มันมีแต่ขนมอะร้านนี้มีข้าวมีข้าวเยอะมาก99เมนูมึงเลือกไปเลย
จริงเหรอ99เมนูเลยเหรอ
จริงเมนูข้าวเยอะมาก
เยอะกว่า food court เดี๋ยวคุณผู้ชมคงไม่ไหว
เยอะมากจริง
อ๋อ เช่นเมนูเด็ดๆที่คนชอบสั่งคืออะไรคะที่นี่
ๆมีเมนูที่เตรียมไว้ให้นิวด้วย
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเมนูแต่ละอย่างหน้าตาเป็นไงบ้างนะจ๊ะจะได้แบบว่าใครหิวช่วงนี้กันสักหน่อยค่ะ
เลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมก่อนจะทานข้าวนะคะเราก็ต้องฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะเขาบอกว่าเชื้อโรคตายเพราะเควินกินหมดเพราะหิวนั่นเองนะคะตอนนี้นิวก็จะเป็นสภาพเดียวกับเควินเพราะนิวก็หิวเหมือนกันคุณผู้ชมเมนูวันนี้นะคะที่เขาเสนอมาให้นิวเนี่ยมีจินนี่วาฟเฟิลนะคะเป็นขนมหวานแล้วก็อันนี้นะคะเป็นข้าวไข่ข้นแกงกะหรี่ไก่นั่นเองหอมมากอยู่ตรงนี้ส่วนน้ำนะจ๊ะเป็น มิ้นท์โซดาค่ะแล้วก็ชาเขียวนะคะแล้วก็ยังมีกาแฟเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะข้างในอ่ะมันมีน้องแมวด้วยน่ารักเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนก็แล้วกันนะคะหอมมากน่าจะอร่อยมากทีเดียวค่ะ